กามาฉันทะคือความคิดในทางพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส5ช่องทางของอายตนะทางกายพยาบาทในทางไม่ยินดีในอายตนะทั้งห้ถีนมิทธะจิตที่หดหูซึมเศร้าความง่วงเหงาหาานอนอุทจกักกูุจจะความฟุง้งซ่านวิจิกิจฉาความสงสัยลังเลห้ตัวนี้เป็นเครื่องให้ปัญญาสามจำไว้เลย ใครอยากให้ตนเองมีปัญญาให้ลูกน้องมีปัญญาให้องค์กรของตนเองเป็นคนมีปัญญาฝึกให้เขาละนิวรณ์ห้าเรื่อยๆแล้วปัญญาจะมาเองปัญญาแล่นปัญญาเร็วปัญญากว้างขวางปัญญาไพ่บูรปัญญาทุกประเภทพระองค์ตรัสบอกไว้มากจะมาสู่คนนั้นเองทีง่ายๆในการละนิวรณ์ห้าคือมาเจริญอาณาปานสติรู้ลมหายใจเข้าออก การรู้ลมหายใจเขาออกเป็นกองกุศลที่แท้จริงเป็นสติปัฏฐานสี่เป็นกายยัตาสติเป็นได้ครบทุกเรื่องเลยรู้ลมหายใจอย่างเดียวเป็นไปพร้อมเพื่อนิพพานวิชาวิมุตจะเกิดขึ้น